ไม่รอช้า ลิเวอร์พูลเลือกแล้วกุนซือใหม่แทนคล็อปหลังเอ็ดเวิร์ดร่วมงานรอบสอง เอ็ดเวิร์ดลุยทันที ลิเวอร์พูลลุยแล้วกุนซือใหม่แทนคล็อปหลังกลับมารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอล สื่อลูกหนังชื่อดังรายงานว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่กลับมาร่วมงานกับลิเวอร์พูลรอบสองในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการด้านฟุตบอล มีความเห็นด้วยกับเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป เอฟ เอส จี กลุ่มทุนเจ้าของสโมสรว่าชาบี้อลอนโซ คือตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ ลิเวอร์พูลกำลังหากุนซือฝีมือดีมารับช่วงต่อจากเจอร์เก้นคล็อปป์ที่จะประกาศว่าจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของไมเคิลเอ็ดที่เคยร่วมงานกับหงส์แดง
เวิร์ด
โดยเป็นผู้อำนวยการกีฬามือทองในปี สองพันสิบหกถึงสองพันยี่สิบสอง และอยู่เบื้องหลังการเซ็นสัญญานักเตะคุณภาพ เช่นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมานี เฟอร์จิลฟันได โดยแหล่งข่าวระบุว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและ เอฟ เอส จี เลือกชาบี้อลอนโซเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งสำหรับผู้ที่จะมาเป็นกุนซือลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปป์เนื่องจากเคยเป็นนักเตะขวัญใจแฟนบอลในปี สองพันสี่ถึงสองพันเก้า คว้าถ้วยแชมป์สี่ใบ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ เอฟ เอ คัพ และคอมมูนิตี้ชิลด์อย่างละหนึ่งสมัย ส่วนผลงานของชาบี้อลอนโซก็เป็นที่ประจักษ์โดยพาไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้คว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน สมัยแรกของสโมสร หลังนำบาเยิร์นมิวนิกทีมอันดับสองอยู่ถึง สิบ คะแนน ขณะที่เหลืออีก เก้า นัด และยังมีลุ้นแชมป์ เด เอฟ เบ โพคาลเข้ารอบรองชนะเลิศกับยูโรปาลีกเข้ารอบ สิบหก ทีม รวมถึงเป็นทีมเดียวใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรปที่ยังไม่แพ้ในฤดูกาลนี้ด้วย นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีภาษีที่ดีกว่าบาเยิร์นได้ชาบี้อลอนโซไปคุมทีม
ซึ่งอยาก
แทนที่โทมัสทูเคิลเช่นกัน เนื่องจากไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกำลังจะดึงริชาร์ดฮิลที่จะอำลาบอร์นมัธหลังจบฤดูกาลนี้ มาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ ซึ่งมีการเปิดเผยว่าฮิลมีความสัมพันธ์อันดีกับเอเย่นต์ส่วนตัวของอลอนโซอยู่ด้วย
ใหม่
แต่หากลิเวอร์พูลไม่สามารถดึงชาบี้อลอนโซมาคุมทีมเจอร์เก้นคล็อปป์ได้สำเร็จแหล่งข่าวระบุว่ายังมีโรเบโตเดเซบี
แทน เล็ด
ไบรตันเอนโฮฟอัลเบียน และยูเลียนนาเกนมัน ทีมชาติเยอรมัน เป็นตัวเลือกในลำดับถัดไป ไขข้อข้องใจ ทำไมอาเกถึงไม่ล้ำหน้าประตูแรกนัดลิเวอร์พูลไล่เจ๊าแมนซิตี้ แฟนหงส์หัวร้อนคาใจ ทำไมอาเกถึงไม่ล้ำหน้าประตูขึ้นนำในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเสมอลิเวอร์พูลไปเทียบเคสเอนโด
นำ
นัดชิงคาราบาวคัพ ควันหลงหลังศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เสมอเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งต่อหนึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีคุณภาพเกมนี้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ขึ้นในนาทีที่
เกิด
ยี่สิบสาม เควินเดอร์บอยเปิดลูกเตะมุมให้จอห์นสโตนโฉบมายิงเข้าไปโดยจังหวะนี้นาธานอาเกที่ใช้ตัวสกรีนแม็กอลิสเตอร์ดันออกไปทำให้แฟนบอลสงสัยว่าล้ำหน้าหรือไม่เพราะยืนห้อยตัวสุดท้าย
ทำ
ล่าสุดเพจ The Next Code ได้ออกมาไขข้อข้องใจจังหวะนี้ว่ากติกาฟุตบอลระบุไว้ว่าลูกนิ่งที่ถูกเล่นเมื่อบอลออกนอกสนามได้แก่ลูกทุ่มลูกเตะมุมโกลคิกจะไม่ล้ำหน้า
กติ